สวัสดีจ้า
เออ
นี่กับห้องนี้
โอ้สองห้องนี่เป็นห้องนอน
สองห้องนี้ โดย
ทางนี้เป็นห้องโถงบ่
โดย
ทางหน้าเป็นห้องโถงเนาะ อันนี้เป็นห้องครัวห้องน้ำบ่
แม่น
อืม
อันนี้ห้อง
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่ากับ เฮือนน้องแก้วคือเก่าคือเดิมเนาะ ก็มาเบิ่งทาง ไอ้สร้างเพิ่นปรับหน้าดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเราได้เผยแพร่วิดีโอลงไปมื้อนั้นแหละ มื้อนี้ก็สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะแต่ได้ก็เบิ่งคลิปนี้ให้สาวมุกดาวันเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจและก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยปะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันได้เนาะโดย โต ได้จากรถจากรางแล้วเด้ มาพ่อหนูหน่อยสบายดีป้าลุงหน่อยลูก สบายดีป้าลุงลูกฮะ ขี้อายบ่นี่ เอ้ยตายขี้อายหลานน้อยขี้อายพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่ะเพิ่นขี้อายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน โต โต อีด่าฮู้ว่าได้จากรถได้นี่ลูก ได้จากรถแล้วดินนะ
ยังบ่ฮู้เฮาหากันนั้นเฮาหากัน
บ่ฮู้เอ้ยตาย สร้างทางนั้นก็เสื่อมหลังคาเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้เนาะโอ้ได้จากรถเด้อเล่นี่ อือฮึ มาเบิ่งทางบ่าวทาเพิ่นก่อน สบายดีเด้อบ่าวทา
โอ้ยสบายดี
เอ้าอิหยังน่ะเจ้าเป็นอิหยังน่ะ
อันว่าปีกแกนกินเด้อจะพูดไป
อ่ะ เงียบไมค์ก่อน เงียบใกล้ๆนี่เด้อบ่ทายันบ่ได้ยิน
โดยขี่ขี้ดินให้เพิ่น
ขี้ดินให้เพิ่น
แม่นว่าไล่จักรถจักรถสมุกเลย
ทางเบิดนี้ได้จักโดดแล้วนี่
ทั้ง คอยหากนมาทันหากนได้สี่รถสมุกเลย
สี่รถรวมทั้งเบิดได้สะ
รวมทั้งหมดยังบ่จักน้ำเพิ่นเพิ่นขีดไว้ต่างหาก
<laughs> อ๋อ ฮอดบ่60-70รถเนาะ
โด แต่ว่าน่า
เจ้าลองรวมมึงดูบ่ท่า
จะฮอดสมุกเลยเพราะว่ามันก็
อ๋อ
มันหลายนะ น่าจะฮอดอยู่
เลย คือบ่รวมเบิ่งดูค่ะ
ใบหนึ่งเพิ่นเอาไปแล้ว
อ๋อ
โอ้
อ่ะบาดนี้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งก่อนเนาะ
โดยโดย โอ้ย
อ๋อคนตรวจ
ว่านี่ก็สีบ่แล้วนะ
รถตาย
รถเพิ่นตาย
<laughs> รถตายก็เลยบ่แล้วเนาะ ต้นแดกเขาเลยอันนี้พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ อีหล่าบ่ย่านบ่ลูก ย่านบ่ โอ้ อืม เป็นยังบัดนี้เนาะ ตัว
ว่าของตรงนี้
เอามียังอันนี้ขี่มาเลยอันนี้
ยังอันนี้
ขี่มาแล้วบ่
สมมุติ เพิ่นอันลูกครึ่งไงนี่
<laughs> ลูกครึ่งบ่
แม่
แม่นบ่อีหล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
อีหล่ะลูกครึ่งไทยลาวบ่ลูก แม่นบ่
ว่าภาษาไทยให้เบิ่งอยู่บ่
ไผ อันพ่อหรือแม่เป็นคนไทยน่ะ
แม่เป็นคนไทยพ่อก็เป็นคนไทย
บ่อยู่
เอาแล้ว
บ่อยู่
แม่นบ่บ่ทาลูกครึ่งแม่กับคนไทยพ่อกับคนไทยบัดนี้ข่อย <laughs> แม่นบ่ลูกครึ่ง
แม่คนลาวพ่อคนไทย
เอาพ่อคนไทยสิบ่ทา
นี่เพิ่น
มาพี่มาพี่มาอีหล่ามาเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งถามหน่อยนึงอันน่ะไผลูกเป็นคนไทยนะพ่อหรือแม่ลูก
แม่เป็นคนไทย
เอ้ยแม่เป็นคนลาวพ่อเป็นคนไทยลูก <laughs> ขี้อายชื่อหยังลูกเจ้าชื่อหยัง
ชื่อเจน
น้องเจนบ่ลูกอายุจักปีแล้วลูก
โดย อายุ8 ปี
8 ปี
โดย
ตะกี้เจ้าอยู่ไสค่ะ อยู่ไทยบ่
โดย
เจะหากลับมาบ้านเฮาบ่ลูก
โดย
ได้จักปีแล้วจะมาน่ะ
ได้ประมาณ
ฮอดบ่2 ปี
ฮอด
ฮอดเนาะอาจจะบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ใช่ล่ะ
เข้า
เข้าปใดล่ะ
ป.3
ป.3 เอ้าเรียนเก่งอยู่บ่นี่ เอ้ามื้อนี้เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ใช่ล่ะ ฮะ
เพิ่นบอกว่าตอนแรกบ่ต้องมา
ตอนแรกเพิ่นพัก โอ้แล้วก็เลยมาอยู่นำพ่อบ่
โดย
อาเจ้าคือบ่ไปนำแม่ซะลูก
บ่
บ่ ลองเว้าอันภาษาไทยเบิ่งดูหะสบายดีป้าลุงดูหะเว้าภาษาไทยน่ะแนวใดก็ ฮะ
เฮาบ่กล้าเว้า
เว้าเลยลูกเว้าเลยเว้าเลย เว้าดู อ่านคำว่าสบายดีอยู่บ้านเฮาแหละภาษาไทยน่ะเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดก็ลูก ฮะ ลองว่าประโยคนึงก็ได้ไหมคำไทยน่ะไว้ เว้าอย่าง
ว่าคำหยังก็ได้แม่นบ่
ได้
เขาก็จำบ่ได้แหละ
สวัสดีจ้าอย่างซี่ก็ได้แนะนำชื่อดูเป็นภาษาไทย
เขาลืมแหละ
เอ้ามีแต่ลืม แม่นบ่สาลูกครึ่งไทยลาวนี่ฮะ คำว่าภาษาไทยสวัสดีจ้า หนูชื่อเจนแม่นบ่ ลองว่ามึงดูค่ะ ขี้อายแล้วอันนี้เนาะ <laughs> ขี้อาย
สวัสดีจ้ากินข้าวแล้วบ่
ลองว่ากินข้าวมึงดูภาษาไทยนะ
สวัสดีจ้ากินข้าวแล้วบ่
กระเทียงอยากส่วนละว่ารถลุกรถดุดเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องจะมาหาอยู่นะพ่อเจ้าถุงมือเลยบ่ลูก
โดย
เอาคือมาถุงมือ
เพราะว่าบางเทื่อก็บ่ได้มาบางเทื่อเรียน
อ๋อ อันนี้มานะพ่อแต่เช้าพุ่นบ่
บ่เพราะว่า มันเราเรียนอยู่ตอนเช้า
อ๋อเรียนอยู่ป.3 ใส่เงินจักพันลูกไปโรงเรียนนะลูก
เราใช้ประมาณ2,000
2,000กุ้มมือบ่
กุ้ม
กุ้มบ่ 2,000 น่ะ เบิ่งดูแม่มุกให้ก่อน กุ้มบ่นี่ เท่าไรนี่
ขอบใจเด้อ
เท่าไรน่ะ
2,000
2,000 <laughs> เบิ่งเด้อเบิ่งแม่มุกเบิ่งเงินหน่อยก่อนมีบ่นี่ ให้อีหล่าไปซื้อขนมอยู่โรงเรียนเนาะ5,000ได้อีหล่าเด้อ เป็นเท่าไรบัดนี้
ประมาณ7,000
7,000โอเคโอเค เฮ็ดได้ขอบบุญขอบคุณได้บัดนี้
ขอบคุณเด้อ
เด้อ โอเคบัดนี้ มาพี่บัดนี้ เด้อ โอ้ ฮะเพิ่นมาถอดกินนี่บ่บ่ท่า อ๋อ ต่อ บ่ครับ ต้องใช้ดินประมาณจักรถนี่นะ
ได้ยินอันว่า 100 รถสามมุกเลย
100 รถ
แม่
อ๋อ
100 รถเพิ่นแปลงสามรถ
หลายอยู่เด้นี่ ถมมาฮอดพี่ได้บ่หรือว่าถมแต่ทาง
ผมเพิ่นเฉพาะทางนี้
อ๋อ
สามมุกเลยเพราะว่ามันโล่งนะมันแป้งให้นะ
โอเค อ๋อ มันเป็นดินไร่นาเนาะ ซื้อต่อจากเพิ่น
โดย นี่แหละ เวลายามนั้นน่ะมันเป็นตม
อ๋อ
เวลาแบบนี้อาบน้ำไปแล้วยาก
โดย อ๋อม่วงบ้าบ้าบ่าวถาเอ้ย ไปเดี๋ยวให้บ่าวทาพาขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนได้บ่
โดย
ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งสักคราวหนึง
เข้าไปเบิ่ง
เดี๋ยวนี้ไม่ให้บ่าวทาเนาะเดี๋ยวญาติพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ได้ยินนำคือทางเฮือนนี่คือแล้วแล้วบ่บ่าวทา
โดย เพิ่นนั่นเก็บอันนั้นสามมุกเก็บรายละเอียดด้วยว่า
ทางไอ้สร้างเฮาเพิ่นก็
สร้างโดย
ต้องสำบายดีได้สร้างเด้อทางเทิงพู้นเนาะ <laughs> โดย
ผู้ไอ้สร้างก็อยู่เทิงผู้สามุกเลย
ตู้ใช้บ่าวทาขึ้นทางใดนี่
แล้วขึ้นทางนี้แหละสามมุกเลย
มื้อนั้นก็
จะขึ้นได้อยู่บ่
โอ
ขึ้นได้อ้ยู่หรอว่า
ได้
บ่ได้ขอยสิอุ้มขึ้น
โอ้ยเจ้าก็ถ่าแต่อุ้มข่อยถ่าอุ้มตอนแรกเอา
เจ้าก็ว่าเอาไป
<laughs>
ผู้
เด้อ
สมุกเลยผู้ตู้เชื่อมเพิ่นกันผู้แขนว่าตรงเต็งอยู่สมุก
เสื่อมไว้แบบนั้นแหละเนาะโอ้ขึ้นผู้เดียว
โดย
มาสองคนน่ะให้เทคานบ่
แม่ แม่สองคนให้เทคานหรือว่าอันนี้
ต้องอันนั้นได้บ่ถาบ่มาน้ำใหม่บ่คันบ่มาน้ำใหม่นี่ดินสุดเด้
โดย มาสมุกเลย ยังสิมาอยู่
คันป้าไว้สิดินสุดเด้เนาะ
แม่นเพิ่นว่ามา
ตัว อันนี้ทางได้เป็นห้องนอนห้องนอนอันนี้แนะนำได้บ่
อันนี้น้องเพิ่นว่าห้องนี้สมุกเลยห้องนี้กับ
ห้องน้ำบ่ทา
ห้องนี้
โอ้สองห้องนี่เป็นห้องนอน
สองห้องนี้ โดย
ทางนี้เป็นห้องโถงบ่ ทางหน้าเป็นห้องโถงเนาะ อันนี้เป็นห้องครัวห้องน้ำบ่
แม่น อันนี้ห้องน้ำห้องครัวสมุกเลย
เลย
ผู้ไปทักทายสบายดีไอ้สร้างบ่ดูสมุก
โต
เจ้าฮู้จักกับเพิ่นอยู่บ่ครับไปหาเพิ่นอยู่หา
กับผู้ฮู้ปานใดได้บ่ทายสบายดีเด้อไอ้สร้างเด้อ
ผู้ สำบายดีเด้อไอ้สร้างเด้
อ้าวเก็บอุปกรณ์ได้เรียบร้อยแล้วบ่
อ โดย เอาสิกลับแล้วบ่น่ะ
กำลัง
โอ้กำลังเนาะ
กำลังโอ้แสดงว่ายังอยู่หากะกำลัง
โดยผู้
หน้าเพิ่นลงมาก่อน
อ๋อ โอ้มื้อนี้เพิ่นเทคานเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
หากะเทแล้ววะนี่บ่ทา
หากระเทสมุกเลย
เนาะ หากะเท เป็นข้างใน7 คูณ 12แม่นบ่บ่ทา
แม่น หากระเทเพิ่น7 คูณ 12
7 คูณ
ผู้
12 ขี่มาแล้วบัดนี้
สมุก โดยสร้างเฮาคนนั้นก็สิเมื่อยแฮงเนาะน่ะ สำบายดีเด้อไอ้สร้างเด้อ
มายังอันนี้สบายดีเด้อ
โอ้เนาะ
<laughs> เฮ็ดคือเมื่อยเฮ็ดตะหยอดตะเหยียดอยู่นี่เนาะ
คนเมื่อยแฮง
ช่วงค่ำเนี่ยเนาะ <laughs> เด้อ
กะซุ่มค่ำแล้วคล้ายๆเนาะอดเอาใกล้แล้ว
คักๆเอ้านี่ก่อยปูนเฮ็ดหยังซะนี่ก่อต่อบ่
โดย
โอ้แสดงยังบ่ทันได้เมื่อได้ภาษาคำบ่เบิดปูนดังนี้เนาะ
แม่น
มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทันในเมื่อ
โอ้ ก่อนเด้อบ่าทาเด้อ
ตัว
บล็อกอันนี้อยู่บ้านเฮานี่ก้อนเท่าใดก็บ่ทามีFC ถามมาอยู่ได้นี่
อันว่าอยู่บ้านเฮาก้อนเท่าไหร่ก็บ่สร้าง ข้อยก็บ่ฮู้สมมุติ
พัน เท่าไหร่ 1,700บ่หรือพันเท่าไหร่
ต้อง เมตรประมาณ
พันนิดๆเนาะ1,500 1,600บ่
เกือบ 2,000 2,000ในสมมุติเลย
2,000เนาะ
ประมาณ 2,000 นี่แหละแต่ว่าผู้ต้องไอ้สร้างเฮาพุ่นทางเทิงพุ่นน่ะนะเพิ่นสั่ง
อ๋อโอเคโอเค
พอถาก็บ่ฮู้
มาแล้วมาแล้วบาดนี้
อ๋อโดย อันนี้ก็คือเพิ่นมานำพ่อสมมุติเลยลูกสร้างนี่ครับ
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
นี่นะ
เทนี่เลย
แม่ สารถมาจะบอกให้เด้อ ให้เขาเจ้าอ๋อ เจ้าห้องว่าหยังวะน่ะ
ฮะ
เจ้าห้องว่าหยัง
บ่ฮู้ปอกคอบ่
โอ้
มีหยังซะ
แต่ข่อยยังน้อยเจ้าฮู้บ่ อ่านเพิ่นห้องว่าอีจังนะ
เดี๋ยว อิหยังซะ
อันว่าแนวอีหยังเพิ่นห้องอ่ะ อันเพิ่นห้องว่าอีจังแล้วแต่ยังน้อยน่ะ
อิหยัง
ข่อยบ่จักแล้วสมมุติเลย
<laughs> เขาฮู้แล้วเจ้าคิดหยังนะโอ้บ่ดีบ่ดีว่า
โอ้แต่ยังน้อยนะ
คิดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะโอ้ยเจ้านี่
เอาแต่ข้ายังน้อยเว้า
<coughs>
นั่นได้สมมุติ
เอาขึ้นไปเบิดสองคนแล้วบ่บัดนี้ เสื่อมหลังคาเนาะ มาอีกแล้วรถหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง อีหล่าจะกินข้าวกันยังลูกมานี่
ยังบ่ได้ทำกิน
ยังบ่ทันได้กินซ้ำ
เดี๋ยว
เจ้าบ่อยากบ่ซะ
อยากว่า
อยากบ่บ่หาได้กิน
ข้าวกับ
ฮะ
แม่ข้าวกับ
แม่ฟ้าวกลับโอ้ มียังอันนี้บ่ซะ
ถ้าเพิ่นมาตกกันได้สมมุตินะ
<coughs> ข่อยลงรูปก่อนข่อยบ่ไหว คอนโพด หิมะหิมะอีหล่ะมา ไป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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าม่วงแบบว่า เล่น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  ตัว แต่ก่อนหาเป็นดินให้นะแหละมันสิลุบเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเวลาฝนตกกันน้ำอ้างเต็มไปเลยแถวนี้เนาะ เพิ่นนี่ก็เก่งเก่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ายังน้อยๆนี่ก็ได้ ว้ายว้าย โอ้รถคาได้น่ะ อ๋อแดกไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรถคาเนาะ อืม โห แดกอวดๆไป อ้าโธ่ อ๋อสดโกโก้มาเลย โอ้ ฮึบ ว้าจะตกใจพ่อแม่พี่น้องเลย โต โอเคโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาก็สิได้ ขอโตวจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะดินนี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่ไปได้จักรถอะเนาะรู้สึกว่าแต่50ปลายรถเนาะหรือว่า60ปลายเนาะทางสาวมุกดาก็บ่ฮู้แต่ว่ารู้สึกว่ารวมๆเบิดนี่หาทาง พี่เนาะไปพุ่นแล้วก็ทางเฮือนทางหยังแล้วรู้สึกว่า ตู้แม่เพิ่นเอาเข้า100รถ แล้วว่าเพิ่นแถมหารถเนาะคือรู้สึกว่าประมาณนี้แหละทางตู้แม่เพิ่นเว้ามาเนาะ รถอันนี้ก็คือทาง ตู้แม่เพิ่นซื้อมาในราคา 150,000 กีบเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะเพราะว่ามันเป็นงานแรกเพิ่นก็ ต่างขอกันเนาะ โอเคโอเคบัดนี้เนาะทางสาวมุกดาก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี สบายดีป่ะลูกนี่ล่ะ
สบายดี
เออ